สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตได้แถลงเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าการที่จีนยังคงมีท่าทีนิ่งเฉยสงวนท่าทีกับประชาคมโลกด้วยการไม่ประณามปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนและเลือกเดินบนเส้นทางแบบเดียวกันกับรัฐบาลรัสเซียนั้นเป็นท่าทีที่นาโต้กังวลเป็นอย่างยิ่งและโลกประชาธิปไตยควรร่วมกันแสดงจุดยืนต่อต้านการใช้อำนาจแบบเบ็ดเสร็จ ขณะเดียวกันเลขาธิการนาโต้แสดงความมุ่งมั่นในการส่งเสริมและขยายขอบเขตความร่วมมือกับพันธมิตรนาโต้ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทั้งในด้านการควบคุมอาวุธการป้องปรามอาชญากรรมไซเบอร์และความร่วมมือด้านเทคโนโลยีในอีกหลายมิติ ในสัปดาห์นี้ทางด้านนาโต้นั้นจะจัดการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติสมาชิกทั้ง สามสิบ แห่งโดยมีการเชิญแขกกิตติมศักดิ์คือรัฐมนตรีของฟินแลนด์สวีเดนจอร์เจียและผู้แทนของสหภาพยุโรปนอกจากนี้สโตเทนเบิร์กได้ให้เหตุผลเกี่ยวกับการที่สถานการณ์ความมั่นคงในโลกปัจจุบันบอกไม่มีขอบเขตอีกต่อไปจึงมีการเชิญรัฐมนตรีของออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เพื่อเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ความเคลื่อนไหวดังกล่าวของนาโต้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านเจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่านาโต้เป็นสหภาพทางทหารที่ก่อตั้งด้วยวัตถุประสงค์แบบสงครามเย็นประเทศที่นาโต้ถือเป็นปรปักษ์โดยตรงคือสหภาพโซเวียตซึ่งล่มสลายไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ดังนั้นนาโต้ก็ควรจะยุบตัวเองไปตั้งแต่ตอนนั้นพร้อมทั้งวิจารณ์ว่านาโต้พยายามต้อนรัสเซียให้จนมุมและเป็นผู้สุมไฟความขัดแย้งในยูเครนแล้วนี่แหละครับการที่ทางด้านนาโต้นั้นมีความเคลื่อนไหวแล้วก็มาเชิญ บรรดารัฐมนตรีของประเทศในเอเชียนั้นเนี่ยนะครับก็หมายความว่าเวลานี้ทางด้านนาโต้นั้นจะขยับขยายเพื่อที่จะ ยกระดับความร่วมมือกับพันธมิตรในอินโดแปซิฟิกมากขึ้นหรือไม่อย่างไรเพื่อที่จะเข้ามาคานอำนาจกับการมีอยู่ของจีนและก็การเคลื่อนไหวของจีนก่อนหน้านี้ซึ่งที่ผ่านมานั้นสหรัฐอเมริกานั้นก็ได้ทำไปก่อนแล้วนะครับไม่ว่าการจัดตั้งกลุ่มควอสนะครับที่นำโดยสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีทางด้านญี่ปุ่นมีทางด้านในส่วนของออสเตรเลียมีทางด้านของอินเดียเนี่ยนะครับหรือว่ากลุ่มออคุสซึ่งก็นำโดยสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียแล้วก็สหราชอาณาจักรนั่นก็เป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะคานอำนาจหรือว่าตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ ขจัดการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกดังนั้นเนี่ยการที่นาโต้นั้นมีความเคลื่อนไหวครั้งนี้และก็มีการเชิญญี่ปุ่นมีการเชิญออสเตรเลียนิวซีแลนด์รวมถึงทางด้านในส่วนของเกาหลีใต้เข้าร่วมนั้นก็อาจจะต้องการที่จะขยายขอบเขตหรือว่าขยายพันธมิตรเข้าสู่อินโดแปซิฟิกเพื่อที่จะขจัดหรือว่ายุด ยุติการแผ่ ขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้ ดังนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่าถ้าเกิดขึ้นแบบนั้นจริง ความเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันก็จะยิ่งสร้างความขัดแย้ง มันจะยิ่งสร้างความโกลาหลให้กับในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกมากยิ่งขึ้นครับ